ซออินต๊อกออมมาคนไทยในเกาหลี วันนี้เรามาเที่ยวอีกแล้วจ้า อัปป้าว่างจ้า พาลูกมานั่งกินข้าวตากแดด อยากจะบอกทุกคนมากเลยจ้า ว่าตอนนี้อากาศคือร้อนมากที่ประเทศเกาหลีจ้า ทริปนี้อัปป้าชอบมาก เพราะว่าได้กินเหล้าจ้า และได้โม้อย่างเต็มที่ แต่เมียกับลูกนี้จะตายแล้วจ้า ร้อนแดดมาก
น้ำตกประเทศเกาหลีพี่น้องเอ้ยแห้งปานนี้ก็พากันมาพุ่นน่ะนั่งสาบลาบ คุณอินทอก บักน้อยๆหั่น สู้ตายคักมันฮ้อนๆก็บ่ฮ้อนเด้คุณ
ช่วงหน้าร้อนแบบนี้คนเกาหลีเขาจะชอบมาเล่นน้ำกันจ้า แต่น้ำที่เขามาเล่นก็จะประมาณนี้จ้า สิแห้งขอบขอจังซี่ละบ่ค่อยมีน้ำดอก แต่ว่าก็พากันเล่นแบบ ม่วนซื่นโฮแซวสารมีเรียกว่าลำธารหรือน้ำตกจ้า แต่ว่าข่อยเบิ่งแล้วจ้าคนหลายกว่าน้ำเขาบ่ได้เอิ้นน้ำตกจ้า แบบนี้เขาเอิ้นบวกจ้า เปลี่ยนกันโตนลงคนละเทื่อจ้า
ว้า มันเย็นดีวะ <laughs> มันเย็นดีวะอินทอก พี่น้องไปมาเที่ยวน้ำตกน้ำตกอีหยังคือเป็นจังซี่เขาว่ามันเหี่ยว แล้วก็อันใจอ่ะอันจ้า
ถืกใจบักน้อยๆนี่คักจ้าแช่น้ำอยู่หมดมื้อจ้าบ่ขึ้นจักเทื่อ
ว้าย
ทริปนี้คนที่มีความสุขที่สุดก็น่าจะเป็นอาป้าและอินท็อกจ้า อินท็อกเล่นน้ำตั้งแต่เที่ยงนะคะจนตอนนี้4 โมงเย็นจ้า 안녕.